สำหรับญาติที่ลองมาจริงนะครับตั้งแต่วิดีโอชุดที่31เรามาเข้าประเด็นในชุดที่35กันเลยนะครับก็คือการฝึกการต่อยอดการค้นพบให้ดียิ่งขึ้น การค้นพบคืออะไรครับถ้าผมเปรียบเทียบนะมันเหมือนกับการที่คนเราไปออกกำลังกายทุกวันแล้วมีกล้ามเนื้อที่แข็งแรงยิ่งขึ้น ทักษะความสามารถในการค้นพบ นิสัยการค้นพบก็จะเพิ่มขึ้นเรื่องที่ค้นพบก็จะเพิ่มพูนยิ่งขึ้น ถ้าจะยกตัวอย่างให้พอเข้าใจง่ายก็คือมันเหมือนกับมีนักร้องคนหนึ่งครับ เขาออกแบบการร้องการเต้นอย่างดีๆแล้วก็มีโอกาสขึ้นไปแสดงบนเวที หลังจากที่เขาแสดงเสร็จเนี่ย มีหลายคนนะครับที่ นึกออกว่า เราจะไปออกแบบการร้องการเต้นแบบไหนที่มันดีกว่าชุดนั้นอีกจนกลายมาเป็นท่า moonwalk หรือท่าลูบเป้าของไมเคิลแจ็คสันนะครับเป็นนักร้องนะครับผมอาจจะเอ่ยชื่อผิดหรืออะไรไปก็ไม่ว่ากันนะครับเพราะอะไรมันเกิดจากต่อยอดการค้นพบท่าเต้นซึ่งเข้าถึงอารมณ์ของคนนะครับคือเห็นได้ชัดเจนว่าเป็นท่าที่แบบ คือเต้นได้ไงอะไรประมาณนั้นนะครับเพราะว่ามันเป็นการต่อยอดการค้นพบแล้วการค้นพบเนี่ยจะเกิดขึ้นหลังจากที่คนเราคิดออกแล้วไปแสดงออกจริงๆการแสดงออกคืออะไรครับมันคือนึกจริงพูดออกมาจริงจดจริงออกแบบลองทำแล้วเกิดขึ้นจริง ถ้าตัวอย่างที่เห็นได้พอประมาณนะครับก็วิดีโอนี้เป็นวิดีโอชุดที่34เป็นวิดีโอที่เกิดขึ้นในห้วงของ ต้นเดือนถึงกลางเดือนของเดือนมิถุนายน 2566 ถ้าญาติไปดูวิดีโอชุดที่ตั้งแต่ชุดที่22ต้นมานะครับก็จะดูก็จะเห็นว่าอ๋อ ผมเนี่ย หลังจากที่พูดง่ายๆแล้วกันนะครับผมอัดวิดีโอเสร็จปุ๊บผมก็จะไปเที่ยวไปออกกำลังกายนะครับ ในขณะที่เที่ยวและออกกำลังกายเนี่ยมันก็จะค้นพบสิ่งใหม่ที่ดีกว่าตั้งแต่วิดีโอชุดที่ 1ก็ได้นะครับแต่ชุดที่มันเข้มข้นเนี่ย ก็ตั้งแต่ชุดที่22ไล่มาตามลำดับจนกลายมาเป็นวิดีโอ ชุดที่ จะช่วยให้ญาตินะครับถ้ามาลองจริงนะครับผมจะเชื่อว่าญาติเนี่ยจะไปเข้าถึงคุณค่า ตกผลึกคุณค่าจนกลายเป็นแก่น ของการพัฒนาที่ยั่งยืนดีจริงซึ่งเริ่มต้นได้จากตัวคนทุกคนนะครับ นึกภาพครับมีคนกลุ่มหนึ่งครับ เพื่อให้พอเห็นภาพนะครับดูวิดีโอ มาทุกชุดแล้วนะครับตั้งแต่ชุดที่31ถึง36แล้วดูวิดีโอชุดต่างๆ ประกอบด้วยเนี่ยก็จะรู้ว่าคนเราสามารถที่จะทำอะไรได้หลายอย่างแต่ถ้าเรามานั่งคุยกันเลยเราจะมาออกแบบสบู่ที่ดีที่สุด ของเรากันเอง สบู่ก้อนแรกมันอาจจะไม่เท่าไหร่ครับ แต่การที่เรานึกว่าเราจะทำสบู่แล้วเราไม่ทำเราไม่มานั่งคุยกันแล้วไม่มาทำจริงๆมันก็จะสลายไปมันก็จะแค่นั้น แค่สูตรสบู่เราก็จะจำไม่ได้แต่ถ้าเรามานั่งคุยกันจริงๆแล้วทำสบู่ให้เกิดเป็นก้อนขึ้นมาจริงๆนั่นแหละครับเราจะไปถึงจุดที่เริ่มต้นต่อยอดการค้นพบ เราจะมาลองใช้ดูเราจะให้คนอื่นลองใช้จะมีคนบอกว่ามันก็เท่านั้นแหละแต่คนกลุ่มคนที่มานั่งคุยกันแล้วมาเริ่มต้นกันเนี่ย เราไปดูวิดีโอต่างๆมาด้วยเติมความตื่นตัวเติมความรักเข้าไปด้วยนะครับในการทำสบู่นะครับจะสามารถต่อยอดพัฒนาสบู่ไปได้อีกหลายสูตรนะครับนึกภาพที่สูตรที่1ก็ดีสูตรที่2ก็ดีกว่าที่3ที่4ก็ดีกว่าแปลว่าอะไรครับ ผมจะบอกว่ามันคือความร่ำรวยครับเวลาที่เราต่อยอดสบู่ไปถึงจุดที่ก้าวไปแข่งขันเป็นเบอร์ต้นๆของตลาดได้มันคือความร่ำรวยอยากให้ญาติครับ ผมไม่ได้บอกให้ไปทำสบู่นะครับ ผมบอกว่า คนเราสามารถนึกอะไรออกแล้วไปทำจริงๆนะครับนึกภาพครับ เป็นพระก็แล้วกันนะครับพระที่ศึกษาตำราอย่างเดียวกับพระที่ศึกษาตำราไปด้วยแล้วปฏิบัติจริงไปด้วยจะแตกต่างกันไหมครับทุกอย่างครับคนที่อ่านหนังสืออย่างเดียวกับคนที่อ่านหนังสือไปด้วยแล้วไปทำให้เกิดขึ้นมาจริงๆด้วย การต่อยอดการค้นพบ จะเกิดขึ้นได้น้อยมากถ้าคนเราไม่ไปออกแบบแล้วทำให้เกิดขึ้นมาจริงๆนะครับผมก็อยากจะให้ญาตินะครับยืนยันนะครับว่า ทุกวันนี้นะครับผมได้บอกคือขอแค่ญาติไปทำนะครับจะดูวิดีโอผมหรือไม่ดูก็ได้อาจจะแบบเห็นใจน้องดามหน่อยนะครับเข้าไปดูใน YouTube เลื่อนไปใน playlist นะครับแล้วไปกดดูวิดีโอแบบมั่วๆก็ได้ไม่แน่นะครับ จุดหนึ่งซึ่ง สำคัญของคนก็คือเจตนาหรือตั้งจิตอธิษฐานไม่ใช่ว่าเป็นการยกมือขึ้นแล้วขอนะครับ จิตอธิษฐานก็คือการตั้งมีจิตตั้งมั่นบอกว่าเราอยากได้อะไรเช่นตัวผมเองเนี่ยผมบอกเลยว่าผมอยากเป็นคนที่มีความสุข ให้ทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะถูกใจตนเองอ่ะพูดง่ายๆแล้วกันนะครับ จนมองว่าอ๋อ มันเป็นไปไม่ได้หรอกถ้าเกิดว่าเราไม่ทำบุญ ถ้าเกิดว่าเราไม่ช่วยเหลือคนอื่นให้มีความสุข ให้เกิดมีชีวิตที่ดีขึ้นมาจริงๆเราไม่ได้สร้างรูปแบบการทำงานและใช้ชีวิตที่ดีจริงๆของคนเนี่ยจนเป็นเนื้อนาบุญของโลกเนี่ย เราก็จะไม่สามารถมีความสุขได้ขนาดนั้นแบบที่เราต้องการนะครับ มันถึงกลายมาเป็นตรงนี้แปลว่าอะไรครับขอแค่คนเราครับ ไปเปิดใจสำคัญที่เจตนาเราทำให้การเปิดใจและเจตนาของเราเนี่ยมีพลังเพียงพอไหมนะครับถ้าเกิดว่าเรามองว่าเอ้ยเราเป็นคนงั้นๆแหละ มันก็คือการเปิดใจและเจตนาแบบงั้นๆไงครับนะครับก็อันนี้อยากให้ไปเจาะลึกลงรายละเอียดเองนะครับผมไม่อยากอะไรนะ ก้าวล่วงหรือคล้ายๆกับวิจารณ์หรือนินทาสภาพจริงๆของคนอยากให้ญาติเนี่ยไปลองนินทาตัวท่านเองนินทาไอ้กรณีศึกษา ในแบบของท่านเองเพื่อเลือกการเริ่มต้นการเปิดใจใส่ใจ ให้กับการแสดงออกจริงๆครับเมื่อคู่คอมดับไปครับ ก็ลืมเสียบปลั๊กนะครับก็ ขอปิดท้ายนะครับว่าอยากจะให้ญาติครับ ไปฝึกต่อยอดการค้นพบให้ดียิ่งขึ้น ด้วยตัวญาติเองนะครับ มันเริ่มจากการเปิดใจ มาใส่ใจแล้วเนี่ยเจาะไปที่การพัฒนาเจตนาให้มีคุณภาพ แล้วไปแสดงออกจริงๆตามที่เราได้ตั้งใจไว้นั้น ก็จะมีการต่อยอดการค้นพบให้ดียิ่งขึ้น ในแบบฉบับของตนเองนะครับก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับสำหรับตรงนี้เนี่ยอาจจะอธิบายได้ไม่ดีเท่าไหร่นัก แต่อยากจะให้ไปผูกเข้ากับวิดีโอชุดอื่นๆด้วยโดยเฉพาะวิดีโอชุดที่31และ32นะครับการค้นพบ นิสัยของการค้นพบที่เพิ่มพูนยิ่งขึ้น กับเนื้อหาหรือเรื่องที่เราค้นพบที่มีคุณภาพ จนสานต่อกลายเป็นความสำเร็จ ในแบบที่เราต้องการคือเป็นชีวิตแบบดีๆนะครับไม่เกี่ยวความสำเร็จด้วยเป็นความสุขสมหวังในแบบฉบับของท่านเอง